กิ่วมาแล้ว
จริงไหม โอ้ นี่จัดเทียน นี่ โชว์หน่อยโชว์หน่อยดิโอ้ ทอดจิ้มน้ำจิ้มตำรวจผมว่าไปไหนฮะแบ่งๆกัน ไปทางซ้าย เราก็มา
ขี้เกียจวันนี้ สบายวันนี้
ฮัลโหล สวัสดีพี่น้องประชาชนคนไทยที่รักทุกท่านนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ สี่สิบเก้า แล้วนะครับ จะ ห้าสิบ แล้ว อี พี นี้เรามาอยู่กันที่แม่น้ำบางปะกงนะครับ แพสอทอเต้ย แพนี้เป็นหมายประจำของพวกเรานะครับ รายละเอียดในแพเนี่ยไปดูใน อี พี เก่าๆของเราที่เราถ่ายมาแล้วนะครับ ส่วนวันนี้นะครับที่พิเศษก็คือว่าเราจะมาตกปลาหางกิ่วกัน ปลาหางกิ่วเนี่ยเป็นปลาที่มีราคาแพงมาก มาดูกันว่าเราจะได้เปล่า แล้วก็ตกแล้วจะขายได้จริงหรือเปล่า ที่เขาก็ว่ากันว่าขายกิโลละเป็นพัน เป็นพันจริงหรือเปล่า ได้จริงหรือเปล่า ปลาหางกิ่วครับ ปลาสีทองแห่งแม่น้ำบางปะกง เป็นปลาสายพันธุ์เดียวนะครับ ที่อยู่ในแม่น้ำบางปะกง ที่มีราคาสูงมาก เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ติดตามชมนะครับ
วันนี้เรามาถึงแพกันก็ค่อนข้างจะบ่ายแล้วนะครับ มาถึงก็ชมบรรยากาศยามเย็นกันเลยครับ ไม่รอช้าใดๆทั้งสิ้นนะครับ เตรียมเบ็ดเสร็จแล้วก็เริ่มตกปลากันเลยครับ ส่วนเรื่องรีวิวกับราคาแพที่พัก
นี่นะฮะตัวแรกครับ
ดูรายละเอียดจาก อี พี ที่ สิบเจ็ดกับ
นี
สิบเจ็ดทับหนึ่ง
่
นะครับ มาถึงก็เปิดกันที่ปลากดไซส์ใหญ่เลยนะครับ
เย้
นี่ทริปนี้อาหารเย็นเราสั่งเอานะครับ แม่บ้านไม่มา เราสั่งกันที่เรือนน้ำทิพย์ครับ เป็นร้านอาหารอยู่ใกล้ๆกับแพเลยครับ วันนี้นะครับ สทเต้ยใจดีแถมปลาหมึกให้เราด้วยนะครับ
หมึกย่างครับ
มีปลาหมึกย่างให้ด้วยครับ พี่เต้ยเจ้าของแพใจดีมากครับ ทานข้าวทานอาหารกันอิ่มท้องเรียบร้อยแล้ว
จริงเหรอ
ความยิ่งใหญ่ก็มาถึงครับ มาดูกันสิว่าตัวนี้จะเป็นปลาอะไรครับ ท่าทางจะมีไซส์ครับ ประเดิมตัวใหญ่แต่หัวค่ำเลยนะครับ มาลุ้นครับ
กิ่วมาแล้ว กิ่วจริงไหมครับ
หางกิ่วจริงด้วยครับ ได้มาแล้วจะรออะไรล่ะครับ ลองขายกันดูเลยครับ พี่เต้ยเขาบอกว่าปลาหางกิ่วมีเพศผู้กับเพศเมียนะครับ เพศผู้จะราคาสูงกว่าเพศเมียมาก ส่วนเพศเมียจะโลไม่กี่ตังครับ ดูเสียนหนูสิครับ เป็นพระเอกไปเลยครับ คนถ่ายรูปเพียบเลย ทางแพพี่เต้ยนะครับ เขา สามารถโทรให้คนมารับซื้อได้ทันทีเลยนะครับ ไม่ต้องห่วงครับ ตกปุ๊บสามารถขายกันที่แพได้เลยครับ ว้า ของเราเป็นตัวเมียครับ แต่ตัวเมียแล้วก็ขายครับ ไม่รู้จะเอาไปทำอะไร เดี๋ยวดูว่าได้กี่บาทครับ ส่วนราคาขายกันก็ขึ้นอยู่ที่น้ำหนักเป็นหลักนะครับ ตัวเมียเนี่ยถ้าน้ำหนักเกินสองโลขึ้นไปจะขายได้กิโลละห้าร้อยบาทนะครับ
ขายครับ ครับ
ของเราไม่น่าจะถึงสองโลนะครับ น่าจะโลกว่าๆเอง แต่เราก็ขายครับ อยากรู้ว่าจะขายได้เท่าไหร่กัน มาดูน้ำหนักกันครับ ของเราอยู่ที่โลสองขีดนะครับ ตัวนี้ได้สามร้อยเจ็ดสิบแปดบาทนะครับ โลสองขีดหน่อยๆครับ ถ้าเป็นตัวผู้ปลาตัวนี้หลักพันทันทีนะครับ ไม่ต้องสืบครับ ไซส์ขนาดนี้
เล็กเนี่ยครับ
แพสอทอเต้ยเขาอยู่ปากอ่าวนะครับ น้ำลึกมากเลยนะครับ สามารถตกปลาได้หลากหลายเลยครับ ช่วงนี้น้ำเค็มเข้านะครับ ปลาก็จะหลากหลายหน่อยครับ นี่ปลากดตัวนี้ไซส์ไม่ธรรมดาเลยนะครับ ปลากดแถวนี้ไซส์ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับเพื่อนๆ ปลากดแถวนี้ไม่ต้องห่วงเรื่องขนาดไซส์เลยนะครับ
เข้าคอใช่ไหม
สามถึงสี่ ตัวก็แกงได้เป็นหม้อแล้วครับ ขนาดใหญ่มากเลยนะครับ
นี่จดเทียน
ตัวนี้ก็เนื้อดีนะครับ ไม่ธรรมดาเลยครับ ปลาจวดเทียนครับ พอเริ่มดึกหน่อย ปลาก็กินกันสนุกเลยนะครับ กินกันทั่วหน้าเลยนะครับ นี่ครับ ช่วงนี้จวดเทียนเข้าครับ ได้จวดเทียนกันเยอะเลยนะครับ ส่วนปลาขนาดเล็กๆ เราก็จะปล่อยนะครับ ส่วนปลาเล็กที่เข้าคอแล้วตาย แล้วก็จะเอามาดักปูเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเช้ามาลุ้นกันว่าจะได้ปูหรือเปล่าครับ อ้อ ลืมบอกเรื่องเหยื่อไปนะครับ เหยื่อเราเป็นกุ้งเป็นนะครับ เราสั่งที่แพสอทอเต้ยได้เลยนะครับ ที่แพสอทอเต้ยมีบริการเรื่องเหยื่อให้เรานะครับ เหยื่อของเราวันนี้ตัวละสองบาทครับ เราสั่งกันมาสองร้อยตัวครับ
It's too small.
ได้กันครบทุกคนครับ มากี่คนก็ได้ทุกคนครับ
เอ้ยจวดเยอะเว้ย
ตัวร้อยเปล่าตัวร้อยเปล่า ทำไมไม่กินมันอยู่ติดกับผมไม่กินอ่ะ
เอาละครับ ของใหญ่มากอีกแล้วครับ ทีนี้ตัวเมียเราได้แล้ว เราเน้นกิ่วตัวผู้นะครับ
ถึงโลไหมครับ
ดึงแบบนี้นะครับ
เอ้าชิบหายแล้วกู
ขอให้เป็นกิ่วตัวผู้นะครับ
อีกสองร้อยเหรอ
มาลุ้นกันเลยนะครับพี่ๆ ได้หรือเปล่าครับ กิ่วตัวเมียก็ได้ครับ
Oh, big one. ไอ้ดุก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 
ไอ้ดุกไอ้ดุก
ไอ้ดุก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 
ดุกทะเลครับตัวนี้
ไอ้ดุก
ไอ้ดุกของเรา
ตัวนี้เหมาะกับการผัดฉาเป็นที่สุดเลยนะครับ
ถือ
ผัดฉาอร่อยมากเลยนะครับ ดุกทะเล
แต่ช่างมีแต่ช่างมี
ตัวนี้เก้าขีดกว่าเกือบโลนะครับตัวนี้
อี
ปูก็กินเบ็ดนะครับ ปูตัวนี้ขนาดใหญ่มากเลียนะครับ
อ อ่า
น่ากินมากเลยครับ ส่วนที่เหลือปลาทั่วไปเราไม่ได้ถ่ายนะครับ
อี เจ
ขี้เกียจวันนี้ สบายวันนี้ เช้าวันใหม่อันแสนสดใสครับ เมื่อคืนนี้เรานอนกันประมาณตีสองนะครับ เรื่องนอนเอาตามสะดวกนะครับ เราเอาเต็นท์กันมาด้วยนะครับ เนื่องจากว่าอากาศกำลังเย็นสบายเลยนะครับ เรามากันช่วงหน้าหนาวครับ ส่วนในห้องแอร์ก็มี นอนบางส่วนครับ แยกๆกันนอนครับ จะได้ไม่กวนเสียงดังรบกวนกันครับ ตื่นเช้ามาเริ่มหิวครับ เราเลยต้องออกมาที่ตลาดนะครับ ตัวตลาดอยู่ห่างจากแพสอทอเต้ยไม่กี่เมตรเองนะครับ เดินออกจากแพมาแป๊บเดียวก็ถึงตลาดเลยนะครับ ตัวตลาดมีทั้งอาหารทะเลสดๆ ให้เราเลือกซื้อกลับบ้านได้ตามใจเลยนะครับ ถ้าตกปลาไม่ได้ เราก็ซื้อกลับบ้านได้ครับ ส่วนผมขอจัดก๋วยจั๊บร้อนๆสักถ้วยก่อนนะครับ ก๋วยจั๊บคุณป้าน่ากินมากเลยนะครับ ราคาก็ไม่แพงครับ สี่สิบบาทเองครับ
อร่อยมาก
นี่เป็นไงล่ะครับ
พวกแก่กินกันตายไปหลายคนแล้ว
น่ากินปะล่ะ กลับแพครับ อิ่มแล้วเรามาดูลอกดักปูของเรานะครับ ประสบความสำเร็จหรือเปล่าทริปนี้
หนังไหมหนู
ได้มาตัวหนึ่งแล้ว อยากได้เพื่อนอีกสักตัวหนึ่งครับ มาลุ้นกันครับ
ไม่มีอ่ะ
แห้วครับ
เปลืองฟิล์มเปล่า
มาดูน้ำเช้ากันต่อเลยนะครับ น้ำเช้าของที่นี่รับรองครับสนุกแน่
ไปอะไร
กินกันยับเลยนะครับกินกันยับกว่าเมื่อคืนอีกครับ <laughs> ดูปรากฏแถวนี้สิครับ
มาโชว์หน่อยดิไปด
ปรากฏตัวหนึ่งเต็มไม้เต็มมือเลยครับ
ู
ใหญ่มาก
เลอะเลย แกงหน่อไม้เปรี้ยว
เขาว่ากันว่า
กิว
น้ำเช้าย่อมสดชื่นเสมอ
จรวดมาแล้ว
นี่ครับ จวดเทียนมาอีกแล้วนะครับ รับแขกเลยนะครับปลาจวดเทียนของทริปนี้
ทอดจิ้มน้ำจิ้ม โต
สุด
น้ำเช้าพี่ก๊อตโชว์เดี่ยวเลยนะครับ กินเป็นว่าเล่นเลยนะครับ
ยกหน่อยยกหน่อยยกหน่อยจวดโอ้ย
งัดขึ้นงัดขึ้นเลยนะครับ นี่ ปลาจวดเนี่ยถ้านับเป็นกิโลแล้วได้เป็นกิโลแล้วนะครับเนี่ย
จรวดผมเอาก็ได้ฮะ แบ่งแบ่งกัน จรวดจรวด
มา เวลาเหลือน้อยแล้วต้องรีบกลับเร่งกินเบ็ดกันนะจ๊ะปลาจ๋า เร่งกันหน่อยจ้า
นี่เลยนี่เลยมาแล้วจ้ากูเราก็มานะจ้า
ไม่ได้มีแค่ปลาจวดนะครับ ปลากุเลาก็มีนะครับที่นี่กุเลาไซส์สวยเลยครับ ทำแดดเดียวอร่อยมากเลยครับ แล้วพบกันใหม่ อี พี ต่อไปนะครับ
กูเราก็มา
บ๊ายบายครับ
อ้าว